เปิดประวัติแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุด จากอดีตนางงามสู่แม่ชีผู้อุทิศตนให้พระพุทธศาสนา ก่อตั้งเสถียรธรรมสถาน แหล่งที่พึ่งทางใจของทุกคน จากกรณีทางมูลนิธิเสถียรธรรมสถานออกแถลงการว่า แม่ชีศันสนีย์เสถียรสุด ผู้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถานได้จากคืนสู่ธรรมชาติอย่างสงบ ด้วยโรคมะเร็ง กระเพาะอาหาร ไปเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พ.ศ. 2564 สิริอายุ 68 ปี 1 เดือน 7 วัน ได้สร้างความเศร้าโศกให้กับผู้คนเป็นอย่างมาก สำหรับประวัติแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุด มีนามเดิมว่าศันสนีย์ ปัญญสิริ ชื่อเล่นตุ๊กตา เกิดเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม พ.ศ. 2496 ที่อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แม่ชีศันสนีย์เคยถ่ายทอดเรื่องราวผ่าน Club Friday Show ว่าชีวิตได้พลิกผันในตอนอายุ 15 ปี เมื่อมารดาเสียชีวิตจากไปจึงเข้าไปพักกรุงเทพมหานคร เพื่อศึกษาเล่าเรียนและทำงาน จากนั้นถูกชักชวนให้เข้าประกวด 10 ยอดนางงามแบบระพี โรงเรียนสอนตัดเสื้อชื่อเสียงโด่งดังในยุคนั้นและได้รับรางวัล อีกทั้งยังได้เข้าแข่งประกวด Miss Audace ประจำปี 2518 ได้รับตำแหน่งรอง Miss Audace ควบคู่กับรางวัลนางงามบุคลิกภาพ จนก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง เป็นพิธีกรและนางแบบที่มีชื่อเสียง ช่วงปี 2519 ถึง 2523 แม่ชีศันสนีย์ได้ทำงานด้านประชาสัมพันธ์ สถานออกกำลังกายและเสริมความงามครบวงจร เวิร์คลับ จากนั้นแม่ชีศันสนีย์วัย 27 ปี เริ่มรู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่สุขสงบเหมือนตอนเด็กๆ จึงตัดสินใจหันหน้าเข้าพึ่งพาพระพุทธศาสนาด้วยการบวชชีที่วัดสิริพงษ์ธรรมมิมิตร โดยมีพระครูภาวนาธิพานเป็นพระอุปัชฌาย์ ในปีพ.ศ. 2530 แม่ชีศันสนีย์ได้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถาน สถานปฏิบัติธรรม ส่งเสริมการศึกษาธรรมะ ปฏิบัติธรรม และเผยแพร่ธรรมะในกรุงเทพมหานคร เพื่อสร้างสังคมให้อยู่เย็นเป็นสุข ซึ่งสถานที่แห่งนี้ได้กลายเป็นที่พึ่งทางใจแก่ผู้คนมากมายจนถึงปัจจุบัน ในสายสัมพันธ์ระหว่างแม่ชีศันสนีย์และท่านผู้หญิงศรีรัศวดีเมื่อครั้งอดีต ที่ท่านผู้หญิงศรีรัศวดียังคงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศเป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามกุฎราชกุมารในขณะนั้น ท่านได้ไปเยี่ยมแม่ชีสันสนีและราษฎรที่ประสบอุทกภัย ในช่วงเวลาดังกล่าวจึงเกิดภาพที่น่าจดจำและน่าประทับใจระหว่างท่านผู้หญิงศรีรัศวดีและแม่ชีสันสนีซึ่งโอบกอดกันด้วยความรักความห่วงใย และยังคงมีสายสัมพันธ์ที่ดีกันตลอดมา จนกระทั่งมีภาพของท่านผู้หญิงศรีรัศวดีในภาพของการบวชชีปรากฏออกมาด้วยเช่นกัน เมื่อ